แล้วก็ทำแต่ของที่เป็นกระแสมันก็จะอยู่กับคุณได้ไม่นานนะทำได้แป๊บๆคุณก็เบื่อแล้วนะคะเราริเริ่มจากความสุขได้จากสิ่งที่ใช่ได้ ไม่จำเป็นต้องริเริ่มจากของที่ได้เงินได้ทองเสมอไปนะโอ้โหแกเป็นคนขายวิตามินอาหารเสริมแกต้องสร้างตัวตนว่าแกเก่งเรื่องอาหารเสริมอย่างเดียวแบบทุกวันทั้งคืนไม่จำเป็น
ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบคอนเทนต์เรื่องการตลาด branding ธุรกิจ IT gadget ที่เล่าสนุกลุกนั่งสบายไม่น่าเบื่อไม่ต้องฟังแบบเร่ง speed ฝากติดตามช่องการตลาดการเตลิดไว้ด้วยนะคะ แอ๊มอยากได้ 100,000 sub บ้าง อยากได้โล่กับเขาบ้างค่ะ เห็นคนอื่นเขามีอยากมีบ้างค่ะ
สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะอยู่กับแอ๊มอีกแล้วนะคะ ช่องเรื่องของการตลาดที่จะคุยเรื่องการตลาดสนุกสนานมากมายก่ายกองนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นตอนที่ทำจากคอมเมนต์นะคะของพี่คนหนึ่งที่เขาเมนต์มาอย่างที่แอ๊มบอกไปนะว่าแอ๊มมาอ่านทุกเมนต์เลยนะทุกคนทุกคนเมนต์มาได้เลยพี่คนนี้คอมเมนต์ถามเรื่องแบบอยากจะสร้างตัวตนนะให้มัน so ปัง so จึ้งเนี่ยจะทำยังไงดีนะฮะถึงจะสร้างตัวตนที่แบบแตกต่างไม่เหมือนคนอื่นได้อย่างเงี้ยเนาะแอ๊มก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเป็นขั้นเป็นตอนนะครับว่าถ้าต้องสร้างตัวตนเนี่ยมีแนวคิดยังไงเริ่มต้นยังไงและทำยังไงให้ตัวตนของคุณมันออกมาปังออกมาเลิศได้นะคะถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะในส่วนแรกสุดเลยนะคะสำหรับการสร้างตัวตนให้มันเลิศนะแอ๊มแนะนำแบบนี้เลยว่าต้องสำรวจตัวเองก่อนนะฮะคือคนส่วนมากเวลาจะสร้างตัวตนเนี่ยจะไม่ค่อยสำรวจตัวเองไม่ค่อยรู้ตัวเองนะแล้วก็จะทำตามอะไรที่มันมาเป็นเทรนด์ในช่วงนั้นๆเช่นบางช่วงเนี่ย art toy มาเนาะก็อุ้ยสร้างตัวตนเป็นตัวแม่เรื่อง art toy ดีกว่าแต่บางทีไม่ได้รักในสิ่งนั้นนะแล้วก็ทำแต่ของที่เป็นกระแสมันก็จะอยู่กับคุณได้ไม่นานนะทำได้แป๊บๆคุณก็เบื่อแล้วนะคะต้องสำรวจตัวเองก่อนนะว่าเรามีดีอะไรนะคะมากพอที่จะเอามาเล่าหรือเปล่าอย่างเวลาแอ๊มสำรวจตัวเองก็ต้องดูก่อนว่าโอเคแอ๊มเก่งเรื่องอะไรนะแอ๊มอ่อนเรื่องอะไรแอ๊มปังเรื่องอะไรแอ๊มชอบเรื่องอะไรอะไรที่แอ๊มทำแล้วมีความสุขนะก็เอาสิ่งนั้นนะมาสร้างตัวตนอย่างยกตัวอย่างนะฮะมีเคสของลูกศิษย์แอ๊มท่านหนึ่งนะเขาก็เป็นคุณหมอท่านหนึ่งนะฮะทีนี้คุณก็อาจจะคิดว่าพอเป็นหมอก็ต้องทำคอนเทนต์สร้างตัวตนเป็นเรื่องของสุขภาพความงามนั่นนู่นนี่อย่างเดียวอย่างนี้ใช่ปะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณหมอท่านเนี้ย เขามีงานอดิเรกที่เขาชอบมากๆเลยนะคือเขาชอบกิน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 ตลอดแล้วเขาก็เป็นหมอที่ชอบทำกับข้าวด้วย ชอบกินนอกบ้านแล้วก็ชอบทำอาหารแอ๊มก็มานั่ง crack กับคุณหมอคนนี้นานว่าเอ้ยคุณหมอเราทำเรื่องอะไรดีเรื่องต่างๆนานาสุขภาพไหมและกลายเป็นว่าเปลี่ยนมาเป็นช่องที่ทำเรื่องกินเป็น influ สายกินเลยเน้นกิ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 นแต่เป็นการกินแบบคนเข้าใจเรื่องสุขภาพเป็นการกินแบบที่หมอเขากินกันอ่ะกินแล้วก็ให้ความรู้ไปด้วยว่าอันนี้มีสารอะไรอันนู้นเป็นยังไงแล้วก็ทำเป็นคอนเทนต์ที่ทำกับข้าวทำอาหารด้วยก็เป็นช่องที่ทำอาหารแนวว่าทำอาหารไปปุ๊บก็อันนี้อย่าลืมใส่นะอันนี้ใส่ low sodium ใส่นู่นนั่นนี่นะพอคุณหมอก็ทำคอนเทนต์แบบนี้ใช่ไหมคะมันก็เลยกลายเป็นว่าแตกต่างไงคนอื่นน่ะที่เป็นหมอเหมือนกันก็อาจจะเป็น feel ว่าโอ้ยแกสวยงามอย่างเดียวอย่างนี้ใช่ปะแต่คุณหมอคนนี้ต่างเลยชิปไปเลยคนละเรื่องกันเลยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คุณสามารถเล่าแล้วก็ให้คุณค่าอะไรบางอย่างกับคนได้ก็จะเป็นตัวตนที่คุณสามารถสร้างภาพจำได้ทีนี้นะครับบางครั้งนะการสร้างตัวตนของคนนะจะชอบสร้างตัวตนแบบที่นึกว่าจะหาเงินจากมันยังไงก่อนเป็นหลักเป็นอันดับแรกเลยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสร้างจากเงินทองเสมอไปได้นะแต่เราเริ่มจากความชอบจากสิ่งที่เราสามารถทำมันได้เป็นประจำทุกวันทุกวี่เดี๋ยวเงินมันมาเองเธอ ผู้ใหญ่คนหนึ่งนะเคยบอกแอมว่าคุณแอมจำไว้นะว่าเงินน่ะมันแอบอยู่หลังความสุขเสมอเลยคุณแอมคือถ้าคุณแอมทำอะไรที่มันมีความสุขอ่ะเดี๋ยวเงินมันมาเองทำไปก่อนทำไปก่อนทำไปก่อนนะฮะอย่างตอนแรกสุดนะแอมทำเรื่องการตลาดใช่ไหมเธอใช่ไหมฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าฉันจะหาตังค์ได้เว้ยจริงๆก็คิดแหละแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะได้เงินทองแบบก็คิดว่ามีผู้ติดตามอะแอมก็ไม่เคยคิดว่าแอมจะมาเปิดคลาสเรียน 20,000 คนเรียนเต็มเปิดคลาสเรียน 9,000 ยังมีคนมาเรียนนะฉันก็ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะสามารถคิดได้แพงขนาดนี้คลาสแรกสุดแอมเปิดยังคิด 3,500 เลยยังมีคนมาเรียนเต็มไป100กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้แอมได้เจอว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราริเริ่มจากความสุขได้จากสิ่งที่ใช่ได้ไม่จำเป็นต้องริเริ่มจากของที่ได้เงินได้ทองเสมอไปนะคุณลองหาดูซิว่าคุณมีความสุขกับเรื่องอะไรทำเรื่องอะไรได้อะไรที่คุณอยู่กับมันได้ทั้งวันทั้งคืนบางทีมันจะเป็นเรื่องแค่แบบคุณชอบ figure บางทีเป็นเรื่องแค่คุณชอบถ่ายรูปบางทีคือคุณชอบดูหนังอย่างเงี้ยแล้วทุกอย่างก็ค่อยๆแปลเปลี่ยนมาเป็นคอนเทนต์แล้วเมื่อแปลเปลี่ยนเป็นคอนเทนต์เสร็จเดี๋ยวเงินงานธุรกิจก็แอบอยู่ตรงนั้นเองค่ะข้อที่2นะคะต้องอย่าลืมสำรวจธุรกิจกิจการของคุณนะว่าคุณมีดีอะไรคุณปังอะไรคุณเลิศอะไรในธุรกิจนั้นๆนะคะคือคนเนี่ยที่สร้างตัวตนมี2แบบแบบแรกก็คือคุณเนี่ยอยากจะสร้างตัวตนขึ้นมาเพราะว่าคุณน่ะรู้ตัวว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรคุณจะเอาเรื่องอะไรไปทำมาหากินได้อันนี้คือคุณรู้ตัวเองจากข้อ1แล้วข้อที่2ก็คือก็มาดูว่าคุณมีธุรกิจกิจการห้างร้านอะไรเพราะว่าถ้าคุณมีกิจการอะไรคุณก็ต้องสร้างตัวตนให้มันอิงไปตามสิ่งนั้นน่ะนึกออกไหมข้อที่1แอมบอกไปในกรณีที่คุณอาจจะไม่ได้มีกิจการเนาะแต่ข้อ2ถ้าคุณมีกิจการก็ต้องใกล้เคียงกันนิดนึงนะฮะเช่นคุณเปิดร้านอาหารคลีนเดลิเวอรี่อย่างเงี้ยถ้าคุณสร้างตัวตนเป็นตัวตนด้านการถ่ายภาพมันก็จะยึดโยงกับเรื่องของธุรกิจของคุณได้ลำบากคุณสร้างตัวตนเรื่องของอาร์ตทอยก็ยากสร้างตัวตนเรื่องของดูหนังก็ยากแต่ถ้าคุณสร้างตัวตนเรื่องของสุขภาพเรื่องของการเป็นคุณแม่เรื่องของครอบครัวเรื่องของแบบการใช้ชีวิตใน1วันของตามประสาของคนที่รักสุขภาพอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็จะไปได้ไกลเพราะว่าธุรกิจของคุณมันเป็นด้านนี้ถ้าธุรกิจของคุณเป็นด้านนี้เป็นด้านแนวสุขภาพแล้วคุณยิ่งสร้างตัวตนแนวสุขภาพอีกคนก็จะรู้ตัวว่าเอ้ยยายเนี้ยเขาเลิศยายเนี้ยเขาปังนะเขาสามารถให้สุขภาพดีๆเราได้เขาสามารถมอบคุณค่าบางสิ่งบางอย่างให้กับคนที่เป็นแบบผู้ดูผู้ชมของเขาเนี่ยได้นะคะก็ดูจากว่าธุรกิจของคุณเป็นเรื่องอะไรทีนี้มันจะมีเทคนิคแบบหนึ่งค่ะในธุรกิจของคุณเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องทำทางตรงเสมอไปยกตัวอย่างเช่นคุณทำแบรนด์วิตามินอาหารเสริมคุณอาจจะคิดว่าคุณต้องสร้างตัวตนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นกูรูเรื่องวิตามินอาหารเสริมไม่จำเป็นเสมอไปนะฮะคุณสามารถสร้างตัวตนของคุณว่าคุณเป็นคนเก่งเรื่องกินก็ได้คุณสร้างตัวตนว่าคุณเป็นคนเก่งเรื่องแบบครอบครัวเรื่องการดูแลครอบครัวก็ได้แล้วค่อยๆยึดโยงสินค้าของคุณเนี่ยเข้ามาก็คือไม่ได้หมายความว่าโอ้โหแกเป็นคนขายวิตามินอาหารเสริมแกต้องสร้างตัวตนว่าแกเก่งเรื่องอาหารเสริมอย่างเดียวแบบทุกวันทั้งคืนไม่จำเป็นเอาเรื่องอื่นได้แต่เขาเรียกว่าให้มันมีอัตราส่วนค่ะคือ 70% ของช่องของคุณอาจจะเป็นอัตราส่วนที่คุยเรื่องครอบครัวคุยเรื่องสัตว์เลี้ยงก็ได้แต่ 30% ของคุณคุณเริ่มเอาเรื่องธุรกิจของคุณเข้ามาแล้วแล้วอัตราส่วนก็จะเริ่มบวมขึ้นกลายเป็น 20% 30% 40% จนท้ายที่สุดมันอาจจะกลายเป็นครึ่งๆก็ได้นะฮะตัวตนของคุณก็จะสามารถได้ทั้งเรื่องสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณรักด้วยแล้วก็ยังคงได้เรื่องของว่าธุรกิจของคุณทำเรื่องอะไรด้วยเหมือนกันค่ะประเด็นข้อต่อมาเมื่อคุณรู้แล้วคุณสำรวจตัวตนเสร็จแล้วสำรวจธุรกิจของคุณได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็ค่อยมาเลือกแพลตฟอร์มเห็นไหมบางคนจะเลือกแพลตฟอร์มตั้งแต่แรกเลยจะเลือกเลยว่าจะทำ TikTok แล้วค่อยมาเลือกสำหรับแอมนะสูตรแอมนะมาเลือกแพลตฟอร์มทีหลังสมมติคุณรู้แล้วว่าโอเควันนี้คุณอยากสร้างตัวตนเรื่องแม่และเด็กคุณก็ต้องมาพิจารณาว่า แม่และเด็กของคุณเน่ะเขาอยู่โซเชียลไหนกัน เขาอยู่ Facebook ไหมเขาอยู่ IG ไหมเขาอยู่ TikTok ไหมหรือเขาอยู่ YouTube หรือเขาอยู่ตรงไหน แล้วเราค่อยทำคอนเทนต์ตรงนี้เข้าไปเสิร์ฟเขาจริงๆมันแบ่งเป็น2ขานะฮะขาหนึ่งคือทำว่าเขาอยู่ที่ไหน อีกขาหนึ่งก็คือคุณชอบแพลตฟอร์มไหนคุณก็ทำแพลตฟอร์มนั้น อย่างบางทีเนี่ยคุณอาจจะชอบ TikTok คุณก็ทำ TikTok ไป อย่างบางคนชอบ IG ก็ทำ IG ไป บางคนชอบ Facebook ก็ทำ Facebook ไป กับอีกอย่างหนึ่งก็ถ้าลูกค้าคุณอยู่ใน Facebook คุณก็ทำ Facebook ไป ลูกค้าคุณอยู่ใน IG คุณก็ทำ IG ไป ไม่จำเป็นต้องเอาแพลตฟอร์มที่มาล่ามาแรงที่สุดมาทำก็ได้ อย่างตอนนี้ TikTok มาแรง คุณอาจจะเอ้ยเนี่ยทำ TikTok เลย บางครั้งบางทีนะ คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ออกกล้องแล้ว charming อ่ะ ไม่ใช่เป็นคนที่ออกกล้องแล้วแบบคนรักคนหลงอ่ะ ถ้าคุณไม่ใช่คนแบบนั้นอ่ะ คุณก็ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองอ่ะเข้าไปใส่ให้แบบเต็มประดาก็ได้ คุณก็ย้อนเวลากลับมา ถอยกลับมา แล้วก็มาดูในแพลตฟอร์มที่แบบเหมาะสมสำหรับตัวคุณอย่างเงี้ยเนาะ อย่างแอมเนี่ยพอแอมสำรวจได้แล้วว่าแอมอยากทำเรื่องการตลาดใช่ไหมคะ แอมก็จะมาดูแล้วว่าเฮ้ยในการทำการตลาดของแอมเนี่ย แอมอยากที่จะทำเป็นวิดีโอ เพราะว่าการตลาดเล่าเป็นวิดีโอ มันจะสนุกหน่อยนะ แอมก็เริ่มต้นจาก TikTok ก่อน พอแอมเริ่มต้นจาก TikTok เสร็จปุ๊บแอมก็รู้แล้วว่ามันมีคนชอบการตลาดแบบที่อ่านตัวหนังสือด้วยไม่ฟังคลิป แอมก็เลยไปทำ Facebook ต่อ ทำเว็บไซต์ต่อเนี่ยก็ขยายไปละ แล้วแอมก็เริ่มรู้ต่อว่ามีคนที่อยากฟังคลิปเรื่องการตลาดเรื่องการสร้างตัวตน branding เนี่ย แต่เขาไม่อยากฟังคลิปสั้นเขาอยากเริ่มฟังคลิปยาวก็กระโดดไปที่ YouTube ต่อ นั่นแปลว่าคุณเองสามารถขยายได้เรื่อยๆ เริ่มต้นจากโซเชียลหนึ่งขยายไปที่หนึ่งขยายไปที่หนึ่งให้มันใหญ่ขึ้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 นไปตามกาลเวลา เริ่มจาก Facebook ไปต่อที่หนึ่งไปต่อที่หนึ่งไปต่อที่หนึ่งเพราะว่าลูกค้าของคุณอะอยู่ทุกที่ คุณอย่าไปคิดว่าลูกค้าของคุณอยู่ใน TikTok ไม่ใช่ อยู่แต่ใน YouTube ไม่ใช่ ลูกค้าเราอยู่ทุกที่ค่ะ หน้าที่เราคือเอาตัวเราเนี่ยไปให้ลูกค้าของเราได้เจอในทุกที่ทุกทางทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม เพียงแต่ว่าเริ่มต้นที่ไหนก่อนล่ะ โฟกัสที่ไหนก่อนล่ะ มันจะเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะเมื่อคุณรู้แพลตฟอร์มได้แล้วเนี่ยคุณก็ค่อยมาคิดว่าแล้วคุณจะสร้างตัวตนเรื่องอะไรกัน คุณรู้แล้วว่าคุณเก่งอะไรใช่ไหมคุณรู้แล้วว่าคุณเก่งอะไร ธุรกิจคุณทำอะไร คุณรู้แล้วคุณจะสร้างไปทำไมนะ คุณรู้แล้วว่าคุณจะไปที่แพลตฟอร์มไหน ทีนี้คุณก็ค่อยมาคิดว่าแล้วคุณจะทำคอนเทนต์เรื่องอะไรกันดีล่ะ คุณก็มาดูซิว่าอ่ะในสิ่งที่คุณชอบเนี่ย คุณชอบเรื่องของสัตว์เลี้ยง คุณมีธุรกิจที่คุณอยากจะทำเนี่ยเป็นธุรกิจสัตว์เลี้ยงทำอาหารสัตว์เหมือนกัน เป็นอาหารเสริมของสัตว์อย่างเงี้ย แล้วคุณก็เริ่มพิจารณาได้แล้วว่าแพลตฟอร์มของคนที่เลี้ยงสัตว์ที่เขาชอบอยู่กันเนี่ยอยู่ใน IG กับ TikTok นั่นแปลว่าสร้างสรรค์คุณก็รู้ว่าคุณต้องทำวิดีโอเป็นวิดีโอแนวตั้งแน่นอน ลงใน Reels ลงใน TikTok คุณรู้แล้วว่าลักษณะ format content เนี่ยเป็นวิดีโอ จากนั้นคุณก็เริ่มรู้แล้วว่างั้นคุณก็จะเริ่มถ่ายคอนเทนต์ที่เป็นน้องหมาคุณ คุณถ่ายคอนเทนต์ที่เป็นน้องแมวคุณ เล่นกับหมาเล่นกับแมว หรือให้ความรู้เรื่องหมาเรื่องแมว หรือถ่ายโมเมนต์ของหมาของแมวคุณ แล้วคุณสร้างตัวตนแบบนี้ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ยาวไปค่ะ แต่เคล็ดลับสำคัญอยู่ตรงนี้นะคะเวลาที่เราจะสร้างตัวตนนะมันไม่มีทำแป๊บๆแล้วก็ตัวตนมันเกิด คือการที่สร้างตัวตนว่าเราเป็นใครคนใดคนหนึ่งให้เธอนึกถึงว่าทุกคนลองตอบคำถามตามแอมนะให้นึกถึงเพื่อนคนหนึ่งที่คุณสนิทมากตอนมัธยม นึกถึงแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งที่ยายจอย ให้เธอนึกภาพตามใช่ว่านึกถึงยายจอย คุณนึกถึงว่ายายจอยเป็นคนยังไงโหยายจอยเหรอชอบยืมเงิน ยายจอยเหรอชอบกินยายจอยเหรอตลกกว่ายายจอยจะเป็นคนที่เพื่อนตราหน้าว่าเป็นคนที่ชอบยืมเงินอ่ะเขาไม่ได้ยืมครั้งเดียวแล้วคนตราหน้าเลยถูกไหมฮะยายจอยเองต้องยืมเงินอ่ะเป็น10 10ครั้งกับคน10 10คนจนเพื่อนจำได้ว่าเนี่ยยายจอยเขาชอบยืมตังค์เพื่อนหรือมีคนจำได้ว่าคนเนี้ยเป็นคนที่แบบตลกอ่ะการที่เพื่อนคุณคนนึงจะเป็นคนตลกได้อ่ะคุณต้องจดจำเพื่อนคนเนี้ยเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากดีไม่ดี5เดือนดีไม่ดีปีหนึ่งนี่แหละค่ะหัวใจของการสร้างตัวตนการสร้างตัวตนคือการทำซ้ำบางสิ่งบางอย่างอย่างต่อเนื่องจนคนจำได้ว่าคุณเป็นสิ่งนั้นคุณเป็นคนตลกคุณเป็นคนอารมณ์ดีคุณเป็นคนเก่งเรื่องการตลาดคุณเป็นคนเก่งเรื่อง branding ถ้าแอ๊มจะบอกว่าแอ๊มเป็นคนที่เก่งเรื่องการตลาดนะและแอ๊มทำวิดีโอแค่5ตัวคุณไม่เชื่อหรอกว่าแอ๊มเก่งเรื่องการตลาดแต่ถ้าแอ๊มทำวิดีโอติดกันเป็นร้อยๆตัวเป็น200ตัวเป็น300ตัวทั้งหมดทั้งมวลที่แอ๊มทำ TikTok มาทั้งหมดเนี่ยแอ๊มลงคลิปไปทั้งหมดเป็นพันตัวละเมื่อแอ๊มลงไปเป็นพันๆคลิป คุณเองก็จะรู้ว่านี่แหละคนเนี้ย เราเชื่อเขาได้เรื่องการตลาดเพราะว่าเขาทำอย่างต่อเนื่องเขาเป็นสิ่งนั้นถ้าคุณจะเป็นคนที่ทำให้คนเชื่อได้ว่าคุณทำเรื่องอาหารเก่งคุณก็ไม่ใช่ว่าทำ5คลิปแล้วก็ไม่ทำแหละเลิกใครมันจะไปเชื่อคุณตัวตนมันก็ไม่เกิดฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะเมื่อคุณคิดออกมาเป็นระบบไม่ได้ปุ๊บต้องทำซ้ำอย่างต่อเนื่องสูตรของแอ๊มในปัจจุบันนะฮะต่ำๆเลยนะ6เดือนเรื่องเดิมๆอ่ะสัปดาห์หนึ่ง4ตัวสัปดาห์หนึ่ง5ตัวลงอย่างเงี้ย6เดือนคนถึงจะค่อยเริ่มนะฮะค่อยเริ่มจดจำได้จากนั้นใช้เวลาอีกเป็นปีๆค่ะจนคนก็จะเชื่อว่าคุณเป็นสิ่งนี้เป็นคนนี้มีความเป๊ะในรูปแบบนั้นจริงๆนี่แหละค่ะทั้งหมดทั้งมวลของหัวใจของการสร้างตัวตนนะฮะแอ๊มคิดว่าสำรวจตัวเองให้ดีมีแค่นั้นแหละสำรวจตัวเองให้ดีแล้วก็ค่อยมาเลือกแพลตฟอร์มแล้วค่อยเลือกว่าจะทำอะไรแค่นั้นเลยถ้าคุณทำตามนี้ได้นะคุณก็จะเจอว่าตัวตนของคุณเหมาะกับเรื่องนี้ไม่เหมาะกับเรื่องนั้นทำสิ่งที่ชอบก็ได้ทำจากงานคุณก็ได้มันมีอยู่แค่นี้ค่ะแต่สำคัญที่สุดอย่างที่แอ๊มบอกไปคือทำต่อเนื่องเท่านั้นเองนะทำต่อเนื่องได้นะคะก็จะสำเร็จเกิดผลได้ไม่ยากเย็นเลยค่ะอย่าลืมนะคะใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะก็กดไลค์ Subscribe กดสารพันไว้นะช่วยคอมเมนต์หน่อยอยากดันให้แบบว่าคนมันเห็นเยอะขึ้นนะฮะแล้วก็อยากให้แอ๊มทำคอนเทนต์เรื่องอะไรคอมเมนต์มาเลยคุณแอ๊มเล่าเรื่องนี้หน่อยช่วยตอบคำถามข้อนี้ให้หน่อยนะคะแอ๊มก็จะไปตอบคำถามไปบอกเล่านะตามสิ่งที่คุณอยากรู้ให้หน่อยจะทำให้แบบเต็มที่ทำให้ดีที่สุดเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะในคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ